สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูดอกเข็มนะคะ ที่หน้าบ้านป้าเพียรนะ โห สีแดง สวยสวยนะ ดอกช่อ ดอกนี้ ดอกเป็นช่อเป็นช่อนะคะ ดอกเข็ม นี่มาดูช่อนี้ โอ้โห สวยจริงๆค่ะ มาดูอีกช่อนึง นี่ช่อนี้ สวย อันนี้กำลังจะบานก็สวยอยู่นะคะ นี่ สวยๆ ไปดูช่อใหม่ เวลาดอกเข็มบานนี่ก็จะสวยมากนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านจะ โอ้โห ดูดีมากเลยค่ะ สวย สีเขาแจ่มนะคะ นี่ช่อนี้ค่ะ สวยมาก มาลองมาดูทั้งต้นนะคะ ทั้งต้น นี่นะคะ สวยจริงๆ เดี๋ยวขยับมาห่างหน่อย จะเห็นทั้งต้นสวยๆ เจาะเป็นช่อเป็นช่อ โอ้โห ดีจัง นี่ สามช่อ สวยมากนะคะ สีแดงเข้มนะคะ ป้าเพียรซื้อมาต้นละ 20 บาทนะคะ ที่ร้านขายดอกไม้นะคะ <laughs> ปลูกไว้ 4-5 ปีแล้วล่ะ สวยค่ะ ดูช่อนี้บ้าง ดูแล้วสบายใจนะคะ ช่อนี้ ดูกลุ่มนี้ โอ้โห สวยค่ะ <laughs> ชอบชอบ อยู่ว่างๆก็ดูดอกไม้ ดูผัก ดูหญ้าไปงั้นแหละเนาะ เดี๋ยวดูฝั่งโน้นบ้าง ฝั่งโน้นบ้าง นี่ สวยเลย นี่ค่ะ กลุ่มนี้ก็สวย <laughs> ดอกเข็ม โอ้ มีความสุขอะค่ะ เพลิดเพลิน นี่ สวยมาก ป้าเพียรปลูกไว้ต้นเดียว แต่ก็สวยมากอยู่หน้าบ้านเนี่ย ดูแล้ว โอ้โห มีความสุขมากๆ นี่ ตุ่มๆ ช่อนี้ ดูช่อนี้ ช่อนี้ โอ้โห สวยค่ะ นี่ช่อนี้ก็สวย มีหญ้ามาแซมอยู่ดึงออก ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ ดึงออก <laughs> ไม่ออกต้องอะไรมาตัดก่อน นี่ค่ะ ช่อนี้ก็สวยนะคะ ดอกเข็ม ป้าเพียรเรียกว่าดอกเข็มใหญ่นะคะ ก็จะมีเข็มอีกแบบนึง เข็มอีกแบบนี้แบบนึงนะคะ นี่ เข็มอีกแบบนี้ ก็สวยดีค่ะ ดอกเข็มนะคะ เป็นไม้พุ่มนะคะ เป็นไม้ยืนต้นแหละ เรียกว่าไม้ยืนต้นพุ่มเล็กนะคะ ขนาดประมาณ 1 เมตรถึง 3 เมตรนะคะ มีใบใหญ่ๆนะคะ มีใบใหญ่ๆ ปลายเรียวๆนะคะ ใบของเขานะคะ ปลูกง่ายนะคะ ปลูกก็คือการปักชำ หรือบางทีมีเมล็ดออกมาเนี่ยมันร่วงลงไปมันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ วิธีการปลูกก็คือเอาดินใส่ถุง แล้วก็เอานี่ไปตัดตัดตัดแล้วก็ชำไว้นะคะ การชำก็คือใช้ยาเร่งรากหน่อยนึง ก็คือเอากะปิใส่ผงชูรส ใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ผสมกัน แล้วก็เอาเข็มเนี่ยที่เราตัดไว้เนี่ยมาจุ่ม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 เสร็จแล้วก็เอามาเสียบในดินที่เราเตรียมไว้ ดินที่เราเตรียมก็จะมีมูลสัตว์ดิน แล้วก็เอาน้ำรดแล้วก็เสียบไว้แค่นี้ก็ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นง่ายมากนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เรียวนะคะ ประโยชน์ของดอกเข็มนะคะ ใช้ประดับบ้านเรือนนะคะ ปลูกไว้ประดับบ้านเรือน แล้วก็ใช้กรองอากาศนะคะ เพิ่มออกซิเจนให้แก่บ้านเรือนของเรานะคะให้แก่คนที่อยู่อาศัยในบ้านนั้นนะคะ ใช้ไหว้ครูนะคะ ดอกเข็มหมายถึงมีปัญญาฉลาดหลักแหลมนะคะ มีคนฉลาดเฉลียวไม่โง่นะคะ ก็จะการไหว้ครูเนี่ยหมายความว่าคนที่ไหว้นั้นก็จะมีปัญญาฉลาดหลักแหลมนะคะ ประโยชน์ทางยาก็มีนะคะ รากแล้วก็ ดอก ของต้นเข็มนั่นนะคะ เป็นยาบำรุงธาตุไฟนะคะ เป็นยาบำรุงธาตุไฟ ขับพยาธินะคะบำรุงสายตานะคะ ลดความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็เจริญอาหาร ทำให้ รับประทานอาหารได้ ดีขึ้นแล้วก็นอนหลับนะคะนอนหลับสบายไม่เครียดนะลดอาการเครียดด้วยนะคะ สำหรับ ใบและลำต้นก็จะมีรสฝาดฝาดนะคะรสฝาดฝาดหน่อยนึง อันนี้ใช้ขับพยาธินะคะใช้ขับพยาธิ ได้นะคะ แต่ป้าเพียรนี้จะชอบเอารากแล้วก็ลำต้นของเขานะมาต้มกินนะคะลดความดัน แล้วก็บำรุงธาตุไฟนะคะคนที่มีธาตุไฟคือตัวร้อนๆนะจะดีลดไข้แก้อักเสบ นะคะแก้อักเสบลดความดัน นะคะทำให้เจริญอาหาร แล้วก็ ทานข้าวได้ดีนะคะ ดูนะคะ เป็นยาปรับธาตุได้ด้วยนะคะปรับธาตุไฟนะคะ บางคนใช้ขับพยาธิแต่ป้าเพียรไม่ใช่ขับพยาธิหรอกจะใช้แบบปลูกไว้ประดับบ้านแล้วก็ให้เด็กๆมาเก็บไปไหว้ครูแล้วก็เอารากเอาดอกมาต้มกินจะอร่อยนะคะลดความดันโลหิตแล้วก็บำรุงธาตุนั่นแหละ นะคะอย่างอื่นขับพยาธินี่คงไม่นะคะ นี่ ไม่น่าเชื่อนะคะต้นเข็มจะมีประโยชน์ขนาดนี้นึกว่าปลูกให้ดูเฉยๆเนาะแต่ดูเฉยๆก็สวยอยู่แล้วล่ะค่ะ สวยๆนะคะ นะคะลองปลูกกันไว้นะคะว่า เพื่อความสวยงามแล้วก็ใช้กรองอากาศแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะเป็นยาด้วย สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ